ชุดสแปร์อยู่นะฮะเราบ้า เรา ไม่ฮะ คือให้กราบนมัสการ เรียนเชิญ พระอาจารย์สมปองดีกว่านี่พระอาจารย์สมปอง มาดูดิ ระหว่างสมปองกับไอ้เลใครจะขำกว่ากัน <laughs> เดี๋ยวให้พระอาจารย์เอา ขอเก้าอี้ดีกว่านะฮะหลวงพี่เอายืนก็ได้เอาแล้วแต่ฮะ ผมไม่ขัดใจใคร อ๋อน้องสอนรามมาแล้วนะฮะขอเก้าอี้ เชิญน้องสอนรามลูก สอนราม เดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรอ ขอเก้าอี้ตรงนี้ให้ สอนรามน้ำเพชร นะฮะ พระเอกหนุ่ม เมื่อสมัยก่อนตอนผมหนุ่มๆก็รูปร่างแบบนี้ นะฮะ <laughs> ระวังแม่เล็กกูจะหลงลิเกอีกก็ดี นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าที่มานั่งโต๊ะก่อนหรือเปล่า นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า มานั่งโต๊ะ นะนั่งที่โต๊ะก่อนนะฮะ นิมนต์ครับนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า นิมนต์ครับนิมนต์ครับ จัดชุดหลัง พระอาจารย์ ครับผมเพราะว่ารถติดอยู่อีกประมาณ3 กิโล ครับผม เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์สมปองได้กล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับนิมนต์ครับ
ครับขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายความเคารพท่านเจ้าวาดที่กำลังจะเดินกลับกุฏิแล้วนะฮะ ท่านบอกพระเยอะแล้ว นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถรานุเถระนะฮะ ก็ งานที่แล้วพลาดไปพี่ ไปงานแม่ของพี่ถั่วและ งานนั้นก็ไม่กล้าฮาไม่กล้ายิ้มมารยาทงานศพ ลงมาจาก เก้าอี้ตอนแรกจะขึ้นธรรมาสน์ไม่กล้าขึ้นกลัวขาชา ลงมาปั๊บพี่ถั่วและกระซิบประโยคแรกเลย ไม่มีสักแอะเลยเนาะ ฮาสักแอะหน่อยก็ไม่ได้ เราก็เลยบอกโอ้ยก็เรียนบาลีนักธรรมมามารยาทงานศพก็ไม่ให้ยิ้มให้หัวเราะ เราก็เลยบอกไม่กล้าฮาเอางี้ละกันอาตมาขออภัย ศพนี้อาตมาไม่ฮาเอาไว้ศพหน้า อาตมาจะฮาเต็มที่ แล้วปากพี่ถั่วและไว้ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าศพไหนยังไง ก็ไปอัดฮูเซแดดนะของฮาไม่จำกัด ก็เจอแน่นอนนะพี่บอลพี่ค่อมคุณแจ๊ด นะคุณนุ้ย นะคุณตั๊ก นะเจอหลายๆท่านตอนเข้าฉากฮูเซแดดเราก็เอ๊ะไม่เห็นพี่โรเบิร์ต ตอนแรกก็จะถามหาในรายการแหละแต่ว่าก็เอ๊ะกลัวจะเสียมารยาทถามหากันแต่ในใจมันก็วืบขึ้นมาแล้วนะ ว่าจะถามหาสุดท้ายก็ ไม่ได้อยู่ในฉากด้วยกัน หลังจากนั้นก็ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆจนมาทราบข่าวนะฮะ ก็รอให้คนนิมนต์อยู่ก็ไม่มีใครนิมนต์ มีเต็งหนึ่งโทรไปครั้งหนึ่ง นะพอไม่ได้โทรกลับก็เงียบกิ๊บเลย คือมารยาทพระเนี่ยต้องนิมนต์ ถ้าไม่นิมนต์เราก็มาเองไม่ค่อยได้ใช้คำนี้